สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อมก็จะพาเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ มาแต่งหน้าบ้านสวนด้วยสวนผักนะคะ EP สอง นะคะ วันนี้อ้อมก็จะพาเพื่อนๆมาปูสนามหญ้าหน้าบ้านก่อนที่เราจะทำการทำแปลงผักนะคะ เราจะทำให้สวยประมาณนี้เลยค่ะ นี่เลย ไปเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะทำการถากหญ้าค่ะ หญ้าที่ขึ้นรกรุงรังอยู่หน้าบ้านนะคะ อ้อมก็จะถากให้เอี่ยมก่อนนะคะ เพื่อเวลาปูแล้วหญ้าจะได้ไม่ขึ้นแซมกันขึ้นมาเนาะ เพราะว่าอ้อมซื้อหญ้ามาน้อยนะคะ อ้อมก็จะปูปูหญ้าให้ห่างๆหน่อย เพื่อประหยัดค่าหญ้านะคะ ถากถากถากไปค่ะ แต่ที่สวนอ้อมนี่มีปัญหาก็คือมดคันไฟเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อ้อมถากหญ้าไปก็เกาไปนะคะ พักแป๊บนึงค่ะ คือไม่ไหว อ่ะ ถากกันต่อเลยค่ะ ไป ถากไปก็พักไปนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ แดดแรงอากาศร้อนมากๆเลย ถากให้เอี่ยมนะคะเพื่อนๆ เราก็จะปรับพื้นหน้าบ้านให้เอี่ยมก่อนนะคะ หลังจากที่เราปรับพื้นหน้าบ้านเอี่ยม เราก็ต้องปรับพื้นดินให้ให้เสมอกันด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะทำการปูทรายเนาะ ตอนนี้ก็ถากไปก่อนค่ะ เอาหญ้าออกให้หมด นี่อ้อมก็เริ่มปรับพื้นดินแล้วค่ะ ปรับไปเขี่ยไป ปรับไปเขี่ยไปนะคะเพื่อนๆ เพื่อให้พื้นมันเรียบเสมอกันนะคะ บางที่มันจะเป็นเนิน บางที่มันจะเป็นแอ่งเป็นหลุมนะคะ แล้วก็ต้องปรับดินให้มันเสมอกันก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นเวลาเราปูหญ้า หญ้าก็ในหลุมก็อาจจะตายได้ เพราะเวลาน้ำขังนะคะ เวลาฝนตกน้ำขังหญ้ามันก็อาจจะตายได้ ปรับไปค่ะเพื่อนๆ หูร้อนมากค่ะวันนี้ อ้อมต้องทำไปพักไปเลยนะคะ ส่วนดินกับหญ้าที่อ้อมได้เขี่ยนะคะ ได้เขี่ย เคลียร์ออกจากพื้นที่นะคะ อ้อมก็จะไปหมักไว้ทำดินปลูกนะคะ เพราะมันมีขี้หญ้าด้วยค่ะ ตอนนี้รถมาส่งทรายให้เราแล้วค่ะ อ้อมสั่งทรายจากบริษัททานตะวันคอนกรีตนะคะ น้องเขาบริการดีมากเลย ถ้าใครอยู่ในเขตอำเภอสักเหล็กจังหวัดพิจิตรนะคะ สามารถสั่งทรายจากโรงงานนี้ได้เลยนะคะ เขามีอุปกรณ์ก่อสร้างทุกๆชนิดเลยค่ะ สามารถเข้าไปสั่งกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างไว้ให้นะคะ อ้อมบอกให้น้องเขาเทให้มันกระจายกระจายให้ทั่วๆนะคะ เวลาเกลี่ยมันจะเกลี่ยได้ง่ายๆนะคะ ซึ่งน้องเขาก็ทำให้นะคะ คือ คือดีมากเลย มันประหยัดแรงเราเนาะ แล้วก็ช่วยทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะคะ หลังจากที่น้องเขาเททรายให้อ้อมเสร็จแล้วนะคะ อ้อมก็ทำการเกลี่ยทรายให้ทั่วบริเวณค่ะ อ้อมจะให้ความหนาของทรายอยู่ที่ประมาณ ห้า เซนนะคะเพื่อนๆ อ้อมก็เกลี่ยเกลี่ยไปเรื่อยๆเลยค่ะ เกลี่ยให้ทรายมันหนาเสมอกันนะคะ ปรากฏว่าทรายที่เราสั่งมาเยอะเกินนะคะเพื่อนๆ อ้อมก็เลยต้องขนไปเก็บ <laughs> อ้อมขนไปเก็บก่อนนะคะ เผื่อเอาไว้ใช้อย่างอื่นได้อีกเนาะ ก็ ตอนนี้อ้อมก็ทำการปรับพื้นทรายค่ะ ให้เสมอกันนะคะ อ้อมจะใช้เท้าเขี่ยเขี่ยไปบริเวณรอบๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอ้อมไม่มีตัวเกลี่ยนะคะ มันก็จะมีแค่จอบที่อ้อมใช้เกลี่ยอยู่ อ้อมก็จะใช้เท้าเกลี่ยเกลี่ยทรายให้มันเสมอ แล้วก็เอาไม้กวาดลูบอีกทีนึงนะคะ เพื่อให้ทรายมันเสมอกันเรียบๆเสมอกันนะคะ ความหนาของทรายที่อ้อมได้เทพื้นลงไปนั้นก็ประมาณ ห้า เซนค่ะ อ้อมเอาความหนาเยอะหน่อยเนาะ เพราะว่าพื้นดินข้างล่างอ่ะมันแข็งมาก อ้อมกลัวว่าหญ้ามันจะไม่รอดนะคะ นี่อ้อมก็กำลังเกลี่ยทรายให้มันเสมอ เสร็จแล้วค่ะ ทรายที่อ้อมเกลี่ยไว้ก็จะประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นนะคะ อ้อมก็จะนำปุ๋ยหมักที่อ้อมได้หมักไว้นะคะ มาโรยให้ทั่วบริเวณพื้นทรายที่อ้อมทำการเกลี่ยไว้แล้วนะคะนี่ก็คือต้นพันธุ์หญ้าที่อ้อมได้ซื้อมานะคะ ซึ่งตอนนี้หญ้าก็ราคาค่อนข้างจะถูกนะคะ อ้อมก็เลยซื้อมาปลูกเนาะ เพราะว่าถ้าหน้าฝนน่ะ หญ้าจะแพงกว่านี้นะคะเพื่อนๆ แต่ทำไมอ้อมถึงเลือกที่จะปลูกหน้าแล้งก็เพราะว่า เอ่อ ต้นพันธุ์หญ้าราคาถูกเนาะ แล้วอ้อมก็ปูหญ้าในปริมาณที่น้อยนะคะ มันก็เลยทำให้อ้อมสามารถดูแลหญ้าได้มันอ้อมไม่ได้ปูพื้นที่กว้างๆเนาะ อ้อมปูพื้นที่ประมาณ ยี่สิบ ตารางเมตรเองนะคะ มันก็เลยทำให้เราสามารถดูแลหญ้าได้ทั่วถึงนะคะ หญ้าก็อาจจะรอดได้นะคะ ก็ให้เรารดน้ำหมั่นรดน้ำให้สม่ำเสมอ ช่วงที่เราปลูกใหม่ๆนะคะ เพื่อนๆเราก็อาจจะรดน้ำ อ้อมจะรดประมาณ สี่ เวลานะคะ เช้าสายบ่ายเย็นคือจะพรมเรื่อยๆค่ะ กลางวันก็อ้อมก็คอยดูนะคะว่าหญ้ามันแห้งเกินไปไหม ถ้าหญ้ามันแห้งเกินไปอ้อมก็จะพรมน้ำให้เขา หรือว่าถ้ามันแดดแรงจริงๆก็คืออ้อมจะกางสแลมให้หญ้าก่อนนะคะ เพื่อให้หญ้าติดตัวสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ค่อยเอาสแลมออกเนาะ แต่ก็ต้องดู ณเวลานั้นอีกทีนะคะว่าหญ้าของเราจะเป็นยังไง อ้อมจะกางสแลมหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนึงเนาะ
นี่คือกำแพง หยุดกิน นี่คือปราสาททราย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วพ่อปราสาทของหนู
พื้นที่บริเวณบ้านอ้อมก็กว้างพอสมควรนะคะ อ้อมไม่สามารถที่จะปูสนามหญ้าได้ทั้งหมดนะคะ แต่เดี๋ยวพอหน้าฝนน่ะจะมีหญ้าธรรมชาติที่มันขึ้นมา เราก็คอยตัดแต่งเอา ก็จะสวยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆพอเราปูหญ้าเสร็จแล้วนะคะ อ้อมก็จะเริ่มทำการรดน้ำนะคะ น้ำที่เรารดวันแรกนั้นก็คือจะรดแบบว่าชุ่มๆเลยนะคะเพื่อนๆ คือแบบว่าให้ฉ่ำๆเลยค่ะ รดไปเต็มที่เลย ส่วนที่เพื่อนๆเห็น แฟนอ้อมกำลังนำทรายมาโรยทับบนหญ้าอีกทีนึงนะคะ เพื่อ เพื่อให้หญ้าเนี่ยติดตัวง่ายขึ้นให้ทรายเข้าไปอยู่ในช่องว่างระหว่างช่องว่างที่อ้อมเว้นไว้นะคะ หลังจากนั้นอ้อมก็จะรดน้ำ
อ๋อเอาไม้หนักๆกับพ่อใส่เข้าไป
ให้ชุ่มๆเลยค่ะ อ้อมไม่มีลูกกลิ้งนะคะ ก็เอาถังแกลลอนมากลิ้งเอาเพื่อให้รากหญ้าเนี่ยแนบสนิทไปกับพื้นทรายนะคะ หลังจากที่อ้อมปูสนามหญ้าเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้อ้อมด้วยนะคะ อ้อมไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ